วันก่อนพี่หมวยใช้แล้วหน้าเทาไม่ต้องกลัวเทานะเดี๋ยวนาใช้ดูตัวนี้กันแดด บีบน้อยหน้าไม่เทาแล้วฉ่ำเด้งด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวลงให้ดูตัวนี้บอกก่อนนะว่าเป็นทั้งรองพื้นเป็นทั้งกันแดดมี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะลองเทียบผิวนะครึ่งหน้านะผิวข้างนี้น่าจะดูสว่างกระจ่างใสกว่าข้างนี้เห็นไหมเดี๋ยวลองลงให้เยอะๆให้ดูเลยนะคะ ไม่มีโอกาสเทาเลยบอกเลยนะคะอันนี้เป็นรองพื้นนะคะแล้วก็ผสมกันแดดด้วยของเฉิดนะคะเห็นไหม เทาไหมล่ะเทาไหมล่ะดูเดี๋ยวขอลงสองข้างพร้อมกันเลยนะ หลอดหนึ่งเขาเคลมว่าใช้ได้ถึง90วันนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมถ้าลงเฉิดเยอะๆน่าจะเทาไม่เทา อันนี้ลงเยอะๆให้ดูเลยนะ อันนี้ลงเยอะเหมือนที่กูต้องตาลงเลยนะ เห็นไหม จบไหมคะ เป็นไงบ้างอยากได้เฉิดเพราะอยากเจิดจรัสโดดเด่นค่ะช่องทางคือ LINE แอดแอนนาปักหมุดให้เรียบร้อยนะคะ CHERD นะคะหรือว่าแฟนเพจเฉิดประเทศไทยนะคะ
I drowned and dreamt this morning.